เมื่อความรักจากคนตายกลับมาหาเธออีกครั้ง แต่คราวนี้เขาไม่ได้อยากแค่เจอเขาอยากพาเธอไปด้วยตาเทียน มินตราสะใภ้ดีเด่นที่อดทนกับครอบครัวสามีมานานจนวันหนึ่งเธอหมดความอดทนและตัดสินใจหนีไปพักที่ทะเลคนเดียวหวังจะได้เริ่มต้นใหม่กับความสงบแต่สิ่งที่รอเธออยู่กลับไม่ใช่สายลมและคลื่น ในคืนนั้นเธอได้รับข้อความจากเบอร์แปลกที่รู้ชื่อและที่อยู่ของเธอทุกอย่างเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆเสียงเคาะประตูในห้องพักจดหมายจากคนตายและรูปถ่ายของเธอที่ไม่มีใครควรถ่ายได้ ชื่อที่ปรากฏในข้อความคือธีคนรักเก่าที่ตายไปแล้วในอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อน แต่เขากลับตามเธอมาจากความตายพร้อมคำพูดที่ทำให้หัวใจเธอหยุดเต้น ฉันไม่เคยไปไหนมินตราฉันแค่อยากอยู่ใกล้เธอเหมือนเดิม เธอพยายามหนีแต่ทุกย่างก้าวยิ่งเหมือนมีเงาเดินตาม จนสุดท้ายมินตราต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่เธอไม่เคยยอมรับ ว่าความรักที่ไม่ยอมปล่อยอาจกลายเป็นพันธนาการที่น่ากลัวที่สุด กะโหลกอย่ากระพริบตาเรื่องนี้จะทำให้คุณตั้งคำถามกับคำว่ารักแท้ว่ามันคือการครอบครองหรือการปล่อยวางกันแน่ชี้มือไปทางขวาถ้าอยากดูเรื่องเต็มแบบหลอนขนหัวลุกทุกวินาที Subscribe and Like